สวัสดีครับ วันนี้ผมดีเจโกจาก Green Wave นะครับ แล้วก็ขอต้อนรับนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเข้าสู่ Green Wave Chef Table ใน อี พี ที่ สิบเก้า วันนี้เมนูมีชื่อว่าซุปถั่วขาวตุรกีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเชฟหรือถั่ววันนี้จะขาวกว่ากันนะครับ เพราะเชฟผมขาวมากกับเชฟนนท์นนทวัฒน์โรจนศักดิ์ชัยนะครั
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับเชฟสวัสดีครับเชฟ ขาวทะลุจอมาเลยนะครับ วันนี้คุณเชฟครับ ซุปถั่วขาว
ครับ
ตุรกี
ครับ
มีที่มายังไงฮะ
เป็นเมนูที่ทำจากถั่วขาว
ถั่วขาวผมไม่เคยได้ยินนะ
ถั่วขาวจริงๆแล้วเอ่อเวลาทำเนี่ยเราต้องเอามาแช่น้ำก่อนคืนนึงอะครับแต่ว่าตอนนี้มันมันมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่แบบเอามาใช้ได้เลยเป็นถั่วขาวปรุงสุกต้มมาแล้วใช่ครับ
อ๋อ สะดวก ครับผมบอกคุณสมบัติเล็กน้อยก่อนได้ไหมว่าจุดเด่นของถั่วขาวอะไรเงี้ยี
ได้ จริงถั่วขาวอะม ประโยชน์มากเลยนะครับมีโปรตีนสูงนะครับแล้วก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับเพราะว่าจะไปยับยั้งการย่อยแป้งเป็นน้ำตาลนะครับทำให้ร่างกายไม่ต้องดูดซึมไม่ต้องเก็บน้ำตาลเยอะเกินเกินไปอะครับ
ครับ อ๋อเวลาคนเรากินแป้งเยอะๆมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลแล้วก็ทำให้เราอ้วน
ใช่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 ครับ
ถั่วขาวจะสกัดไว้ได้เหรอฮะ
ใช่ครับแล้วก็ร่างกายจะขับออกไปเป็นรูปในรูปแบบของแป้งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเอาทั้งนั้นมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียว
อืม ใช่แล้วก็ป้องกันมะเร็งครับมีสาร antioxidant สูงอะไรเงี้ยครับ
ครับผมโอ้ประโยชน์เหลือเชื่อเพราะฉะนั้นไปดูกันว่าซุปถั่วขาวตุรกีมีส่วนผสมอะไรและขั้นตอนต้องทำยังไงบ้างนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเราจะเริ่มจากอะไรดีครับเชฟ
เริ่มจากหั่นหัวหอมกันครับ
หั่นหัวหอมหัวหอมนี่เราซอยขนาดไหนฮะ
ก็เป็นเป็นเต๋าอะครับเพราะว่าเราต้องเอาไปผัดอยู่แล้วครับ
อ๋อต้องผัดก่อน
ใช่ครับ
นี่คือเทคนิคการหั่นเป็นเต๋าคือเราสไลด์แนวนอนไปก่อนอันนี้ประมาณเท่าที่ดูประมาณหกชั้นนะครับแล้วก็แนวตั้งไป
ใช่ใช่ใช่ แล้วแต่เลยครับเพราะว่าเราเราผัดเราหั่นละเอียดอยู่แล้วครับ
ครับโอเคความละเอียดก็คือจะประมาณนี้
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวเราไปผัดด้วยครับ
มันมีชื่อของตุรกีด้วยถูกต้องไหมฮะซุปตัวนี้ผมได้ยินเชฟพูดคร่าวๆซุปถั่วขาวตุรกีภาษาตุรกีเราเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> ใช่ครับ คุรูฟาซูเย่
คุรูฟาซูเย่แค่สี่ลมหายใจผมก็ลืมแล้วคุรูฟารูเย่ถูกใช่ไหมฮะ
ฟาซูเย่ ฟาซูเย่ครับ
อ๋อฟาซูเย่โทษทีแค่ลมหายใจเดียวเท่านั้นเองนะเราจะใช้หม้อใหญ่ยักษ์อันนี้ในการผัดถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตเปิดไฟนะฮะ
ได้เลยครับเปิดอยู่แล้วนี่ครับอ๋อ
อ๋อขอโทษนะ ไฟไฟ
อ๋อโอเค
ไฟแก๊ส
ได้ครับ
ไฟแรงไฟอ่อนไฟกลางไฟจางไฟประมาณไหนครับ
มีไฟก็พอครับ <laughs> รอเล่นครับไม่ใช่ ไฟกลางๆครับ
<laughs> ไฟกลางๆนะครับ
ไฟกลางๆครับ
คือขั้นตอนแรกนี่คือผัดหัวหอมเลยล้วน
ใช่ครับ เรียกว่าทำผัดให้มันแบบใสครับแล้วก็ให้หอมครับใส่มันมะกอกลงไปนะครับ
ๆครับ
ก็ ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะหมายถึงน้ำมันมะกอก
เดี๋ยวใช่ ไม่ถึงคุณโก <laughs> ไม่ต้องเยอะครับรอให้น้ำมันมันร้อนนิดนึงนะครับ
<laughs> เฉียบ ครับโอเคในขณะที่ผมเตรียมไส้กรอกเดี๋ยวเชฟจะทำการ
ผัดครับ
ผัดหัวหอมเลยนะครับ
ทำไปด้วยกันได้เลยใช่ไหมครับ
หั่นเต๋าเลยนะฮะ
โอเคครับ ใช่ครับหั่นเต๋าก็คือ
ประมาณไหนดีครับเชฟ ครึ่งหนึ่งก่อน
เอ่อ ใช่ครับ
ครึ่งหนึ่งก่อนดูวิธีจับมีดก็รู้แล้ว
ระหว่างนั้นก็พอน้ำมันร้อนแล้วก็หั่นแล้วก็ผัด
หัวหอมครับใช่เนี่ย
หัวหอม
นี่นะครับเชฟคือหั่นครึ่งของครึ่ง
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยๆซอยไปนะฮะ
ใช่ครับให้พอดีคำครับ
โอเค
ผัดให้หัวหอมใสนะครับไข่น้ำใสครับ
ใส่ เมื่อกี้เราใส่แค่น้ำมันมะกอกไปถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใส่เกลือไปนิดนึงก็ได้ครับให้มันคายน้ำ อันนี้ก็เหมาะกับการเป็นอาหารเช้าครับอาหารเช้าแบบสำหรับคนลดชอบอยากลดน้ำหนักอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อคือมันเบาด้วยโปรตีนสูงด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
อย่างที่เขาบอกตอนแรกผมชอบถั่วขาวมากคือมันสกัดการเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลใช่ไหมฮะ
มีแบบก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบอาหารเสริมหลายยี่ห้อเนาะเอาแบบไปทำแบบสารสกัดจากถั่วขาวอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็ใส่กระเทียมลงไปเพิ่มความหอมครับผัด
ครับ ครับ
อันนี้ก็เริ่มเป็นไฟอ่อนๆได้โอเค
ครับ
ต่อไปเราใส่มะเขือเทศเข้มข้นนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนประมาณนี้นะครับใส่ตัว
โคชูจังนี่
โคชูจัง ให้มันแบบเอเชียนนิดนึงนะครับ
ครับ
ประมาณสอง จริงๆเดี๋ยวเรามาทานอีกทีนึงว่ามัน
ช้อนไป
รสชาติโอเคไหมปรับได้ครับแล้วแต่คนชอบ
ครับ
พอเข้ากันแล้วเราก็ใส่ตัว
กรอกลงไป
ไส้กรอกลงไป
ชื่อเมนูซุปถั่วตุรกีภาษาตุรกีพูดว่าไงนะครับ
คูรูฟาซูเย่ครับ
ยังเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่ครับ
ฟาซูเย่นะครับ
ผัดลงไปให้มัน สุกขึ้นมานิดนึงนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ ใส่มะเขือเทศ
อ่ะตัวนี้คือมะเขือเทศ
มะเขือเทศมะเขือเทศหั่น หั่นหั่นเต๋าหั่นอะไรได้ได้หั่น
ได้หมด
ได้ใช่ครับสามารถซื้อได้
โอเค โอเค
ใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปเพิ่มความหอมนะครับ
โอเค
มันก็จะเริ่มเป็นซุปเลยเห็นไหมครับ
ใช่ หลังจากสต๊อกไก่ไปอันนี้ผงปาปริก้านะครับ
เราก็ใส่ ผงปาปริก้านะครับเพิ่มเข้าไปนิดนึงครับ แล้วแต่เลยว่าชอบทานแบบ จัดจ้านแค่ไหนครับเราก็เติม
น้ำเปล่าลงไป
น้ำเปล่าลงไปหน่อยเราก็ใส่ถั่วขาวลงไป แล้วก็เปิดไฟแป๊บนึงให้มันแบบเดือดปุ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 ดนิดนึงให้ถั่วขาวซึมน้ำซุปอะไรลงไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้คือจังหวะนี้เราจะจะเราจะเร่งไฟขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ไม่ต้องเร่งก็ได้ครับปล่อยอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวถ้ามันเร่งนิดนึงก็ได้ครับ
รอให้มันเดือดปุดๆก็พอ โอเค
โอเคครับ
รอให้น้ำสต๊อกไก่น้ำเปล่าทุกอย่างที่มันเป็นน้ำซุปตรงนี้เดือดขึ้นมาเพื่อให้มันซึมเข้ามาในตัวถั่วนะครับ
ใช่ ใช่ครับ สุดท้ายแล้วอยากจะให้มันอันนี้คือเอาอาหารฝรั่งเศสมาดัดแปลงนิดนึงอยากให้มันหอมหอม
ครับ
นิดนึงแล้วก็ตักเนย
นี่มีประมาณหกเชื้อชาติแล้วนะครับที่เชฟเลือกออกมา adapt ตรงนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
ตักเนยลงไปนิดนึงครับให้มันหอมครับ
ใส่เนยลงไปเลย
ใช่ครับ
ป๊าบ
นี่ครับ ก็เสร็จ
ตอนนี้จะมาถึงขั้นตอนการชิมแล้วสำหรับเมนูนี้ที่มีชื่อว่า
เอ่อ <laughs> คูรูฟาซูเย่ครับ
<laughs> พี่เผลอ คุณเชฟครับเราทานแบบไหนดีฮะ
ก็คือว่าอันนี้จะเป็นตัวขนมปังฝรั่งเศสบาเก็ตที่เราหั่นไว้แล้วนะครับ
อ่า
ถ้าอยากจะให้อร่อยก็คือเอาไปเข้าเครื่องปิ้งขนมปังให้กรอบๆอะครับ
เว เอาเครื่องปิ้งให้มันกรอบใช่ไหมฮะ
แล้วก็ตักตัว ตัวถั่วขาวเนี่ยครับ
อย่างนี้เลยนะ
ใช่แล้วก็ทานคู่กับขนมปังเลยครับ
คุณบอกว่าแค่นี้มันพอเหรอแต่แค่นี้เนี่ยอุดมไปด้วยโอ้โหอะไรบ้างเนี่ยมะเขือเทศหอมถั่วขาว
อืม
เข้ากันดีมาก
ครับ ขอบคุณครับ
มันไม่ใช่ซุปอย่างที่ผมคิดคือแบบซดซดซดแล้วจบ คือด้วยถั่วเอย
ก็
ด้วยหอมเอยที่เอาไปผัดมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ มันเสริมกันแล้วก็ปรับให้ถูกปากคนไทยอะไรเงี้ยครับ
เข้ากันไปหมด ด้วยโกจูจังก็ดี หรืออะไรก็ดี
<laughs>
เฮ้ย มันรสชาติมา perfect ไม่ใช่โกชูจังจ๋าแบบ เฮ้ย นี่ข้าวผัดกิมจิหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
รสชาติมันจะพอดีกลมกล่อมตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเมนูที่มีชื่อว่า
กูรูฟาซูเย่ครับ
กรูฟาซูเย่หรือว่าซุปถั่วขาวตุรกีนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเชฟนนท์นะครับ
ขอบคุณคร
เชฟันนท์ครับฝากเห็นว่ามีร้านเลินอะไรด้วย
บ อ๋อครับ
วันนี้มาเองเลย
ก็ตามนี้เลยครับ
เฮ้ยบริก
<laughs> ก็เป็นฝากร้าน Brick Dessert Bar นะครับมีสาขาอยู่ที่ไอคอนสยามสยามพารากอนแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับแล้วก็ ไอ จี ก็ Facebook Brick Dessert Bar ตรงตัว
เอาละครับ อย่าลืมนะครับ Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้า FM ช่วง แปดโมงถึง สิบโมงนะครับ สนุกสนานมากนะครับ รวมไปถึงเว็บไซต์ของเราครับ ทุกกิจกรรมเข้าไปได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท กรีนเวฟ ดอท EFM นะครับ รวมไปถึง Facebook ด้วย เราจะมีไลฟ์กิจกรรมนู่นนี่นั่น แล้วก็ทุกๆ เขาเรียกว่าคอนเทนต์ก็ไปติดตามได้ Green Wave Fanpage นะครับ วันนี้ อี พี ที่ สิบเก้า หมดลงแล้วไปเจอกัน อี พี หน้ายังอยู่กับเชฟนนท์
ครับ
ในเมนูของของหวานจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับ